โอกาสสุดท้ายแล้วนะฮะ ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
และที่ผู้คุณตอบนั่นมัน มัน
ถูกแล้วครับ
มัน
<laughs> มันมากไหมคะ <laughs> มันถูก
มันทำไม มันผิดครับ โอ้โห แล้วพวกคุณเก่งมากตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
ตรงมันไม่ถูกสักตำแหน่งเดียวเลยฮะ มันก็ยังไม่ถูกเลยฮะ โอ้โห ผมอยากจะถอดกระจกมองหลังให้คุณเป็นของขวัญจังเลย เรามาดูซิ เรามาดูซิว่าสุดท้ายที่ถูกต้องคืออะไรอ่ะ อันดับหนึ่งคือ
อิเล็กทรอนิกส์
คือ
อิเล็กทรอนิกส์
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวคืออันดับหนึ่งครับ สี่พัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เลย มูลค่าในการใช้จ่ายออนไลน์ของคนไทยในการท่องเที่ยวฮะ อันดับสอง
อาหาร
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฮะ นี่เลย หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่หมายเรื่องถึงโทรศัพท์ หัวเว่ย MediaPad แท็บเล็ต เอ็ม หก นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน อันดับสามกับสี่อ่ะ อันดับสาม
แฟชั่นก่อนนะคะ
แฟชั่นแล้วก็
แฟชั่นครับ เป็นอันดับสามครับ เก้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ และสุดท้ายอาหาร ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน อาหารนี่ก็จะต้องรวมเนื้อทอดเทวดาไว้ด้วย ปกติเขาจะสั่งกันใน ไลน์ แอดเทวดาบีฟ
ในปี สองพันสิบเก้า Hootsuite ผู้ให้บริการระบบจัดการโซเชียลมีเดียและ Marketing Solutions ได้รวบรวมสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วโลก เพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงทั้งภาคธุรกิจออนไลน์ และพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ ได้เปิดเผยพฤติกรรมของคนไทย เรื่องมูลค่าสินค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์พบว่าสินค้าที่คนไทยสั่งซื้อมากที่สุด คือการท่องเที่ยว ทั้งตั๋วเครื่องบิน โรงแรม และสิ่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีมูลค่าถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว อันดับถัดมาคนไทยชื่นชอบและนิยม gadget ต่างๆ ใช้จ่ายออนไลน์ไปถึง หนึ่งพันสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ มาถึงอันดับที่ สาม เป็นจำนวนเงิน เก้าร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับสินค้าแฟชั่นและความงามค่ะ อันดับสุดท้ายจาก สี่ ตัวเลือกนี้คือ อาหารที่มียอดใช้จ่ายรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็อาหารอร่อยนี่คะ
แจกรถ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 